ว้าวว้าวสาวไทยปังไม่หยุดรับมงอีกแล้วหนึ่ง สวัสดีค่ะพบกับพี่โจใน JOE fit&fun เมื่อวานนี้ทุกคน ยี่สิบสาม กุมภาน้องโมเมของเรา โชว์ฟอร์มขั้นเทพ โอ้โห เหนือชั้นเหนือชั้น จัดการ เอ ไอ Pepper ได้มงสองไปเรียบร้อย ยินดีด้วยนะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละหนึ่งไลค์นะ ลีกเกาหลีวอลเลย์บอลนะคะวีลีก สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า น้องโมเมของเรากิมชอนไฮพาร์ทปะทะเดือดกับ เอ ไอ Pepper ทุกคนโอ้โห ผัดกันแพ้ผัดกันชนะ เซตต่อเซตตาต่อตาฟันต่อฟัน จนโมเมของเรานี่พาไฮพาร์ทปาดหน้าในเซตที่ ห้า ชนะ เอ ไอ Pepper ไปได้ สามต่อสอง เซตสกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบเก้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อแปด น้องโมเมของเรา โอ้โห เหนือชั้นจริงๆ พี่โจบอกเลย โชว์ฟอร์มไปเนี่ยทำไป ยี่สิบเจ็ด แต้ม สี่สิบแปดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ รับมงดีครับ รอรายปรบมือรัว สาวนิโคลวาทำไป สิบเก้า แต้ม แล้วก็คังโซวีทำไป สิบห้า เทเลอร์ ยี่สิบสอง งูจงอาง สิบเก้า แฮะ สาวจองอา สิบเก้า แต้มนะ โอ้โห กำลังใจดีๆนะคะ หลังเกม นิโคลวากับธนชาก็กอดคอกันไปสัมภาษณ์กำลังเตรียมพร้อมสำหรับรอบที่ หก คือรอบสุดท้าย ทั้งสองก็เข้ามาในห้องสัมภาษณ์นะคะ พร้อมกันหลังจากแข่งเนี่ยก็คือเข้ามาแบบว่าอิดโรยนะ เหนื่อยล้า แต่ว่าหลังจากเล่นเซตห้าไป แต่ว่าสีหน้าของพวกเธอนั้น เต็มไปด้วยความสดใสยิ้มรับกับชัยชนะ นิโคลวาก็บอกว่า ฉันดีใจมากที่ได้รับชัยชนะ เป็นการแข่งขันนัดสุดท้ายของรอบที่ห้า และถือเป็นเรื่องดี ที่รอบที่เต็มไปด้วยความขึ้นและลงนี้ จบลงด้วยชัยชนะนะ แล้วก็ยังกล่าวอีกว่า ฉันอยากทำผลงานได้ดีในรอบที่หก และน้องโมเมของเรานะคะ ก็บอกว่าฉันมีความสุขมาก มันเป็นเกมที่สำคัญและเราชนะ ฉันรู้สึกดี เพราะรู้สึกว่าต้องมีโอกาสไต่อันดับขึ้นไปได้แน่นอน ก็ยินดีด้วยนะคะกับไฮพาร์ทและก็อย่างที่พี่โจบอกนะคะ น้องโมเมของเราเนี่ย ก็เล่นดีวันดีคืนทุกคน สาวไทยเป็นอะไรคะ ออกไปเล่นลีกต่างประเทศ เล่นดีทุกคน ส่วนตัวส่วนตัว ยิ่งเล่นดีขึ้นนะคะ โดดเด่นเปล่งประกาย โดยเฉพาะในเซตที่ห้าทุกคน โอ้โห บอกได้เลยว่าได้แต้มมาจากน้องโมเมนี่เนี่ย ถึงห้าแต้มเลยนะ อัตราการโจมตีสำเร็จถึง หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้องโมเมบอก ฉันพยายามผลักดันตัวเองต่อไป โดยคิดว่าฉันต้องชนะแมตช์นี้ให้ได้ แล้วเซตที่ห้าก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะไฮพาร์ทก็เอาชนะไปได้ เซตที่ห้าเนี่ยจะเป็นเซตสั้นๆ ก็เลยทำให้ฉันมีสมาธิมากขึ้น ฉันมีสมาธิสูงสุดในทุกพื้นที่ตั้งแต่การเสิร์ฟ การรับการโจมตี โมเมก็บอก ฉันคิดว่าฉันสามารถแสดงผลงานได้ดีขึ้นในเซตที่ห้า เล่นดีจริงๆ พี่โจเอาไฮไลท์อันนี้มาให้ดูด้วย โอ้โห ตบไม่ตายอ่ะ เหนียวมากอ่ะ โมเมฉลาดมาก หยอดดีครับ รออะไร สุดยอดอ่ะ กำลังใจนี่นะ น้องเมย์บอกว่า เอ็ม วี พี ครั้งที่สองเนี่ยนะ พี่สาวฉันมาเชียร์ถึงขอบสนามด้วย ฉันมีความสุขมากจริงๆ กับชัยชนะนี้ มันสำคัญต่อทีม แล้วก็วันนี้พี่สาวของฉันอยู่ที่นี่ด้วย เขาเพิ่งบินมาจากเยอรมัน ฉันดีใจมากที่แข่งชนะต่อหน้าพี่สาวของฉัน เธออยู่กับฉันมาตั้งแต่วันแรก และเธอสนับสนุนฉันเป็นคนแรก มันรู้สึกดีที่ได้ชัยชนะต่อหน้าพี่สาวของฉันค่ะ หุยหุย เป็นปลื้มแทนพี่สาวเลยย่า น้องโมเมไฮพาร์ทของเรานะคะ จะแข่งอีกที่วันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภานี้นะ ห้าโมงเย็น เจอกับน้องสอง แฮะ ไม่ใช่ เจอกับทีมของน้องสองนะคะ ฮุนไดฮิลสเตทจ้า แฟนๆ เอฟ ซี เชียร์ เม้นเชียร์ แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับน้องๆกันได้นะครับ ต่อกันนิดนึงแถมแถมไปสรุปตารางแข่ง เอส วี League ลีกญี่ปุ่นกันนะทุกคน สาวไทยของเราตอนนี้ก็ยังอยู่ใน top ห้า อยู่นะคะ อันดับหนึ่งนะคะ มาเวลัส อันดับสอง เดนโซ แอล ดี บี อันดับสาม น้องเพียวนะคะ เอ็น อี ซี Red Rocket อันดับสี่ อากิโอเมดิก อันดับห้า น้องบุ๋มบิ๋มของเรานั่นเอง ฮิเมจินะคะ อันดับหก เซกาฮิซามิสึสปริงนะคะ อันดับเจ็ด โทเรแอโร แปด เอสเตโม เก้า น้องแนนกับน้องนุ้งนิก พี เอฟ ยู บูแคทนะ อันดับสิบ น้องเตย ควีนซีคาริยะนะคะ อันดับสิบเอ็ด คุโรเบะ สิบสอง ซีเกิล สิบสาม น้องยูฟ่าอารันมาเล่ แล้วก็ สิบสี่ น้องไก่กุนมะกินวิงนะคะ อันนี้ก็เป็นอัปเดตตารางลีกญี่ปุ่นล่าสุดนะทุกคนหลังจากจบ week ที่แล้วมานะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กุมภาก็ติดตามเชียร์สาวไทยได้ใน week ถัดไปนะคะ โอ้โห ฮอตปังอลังเวอร์กันมากๆสำหรับสาวไทยของเรานะคะ ดังไม่หยุดทุกคน ขอให้ตอนกลับมารวมตัวกันนะคะ ให้แบบเล่นให้ดีปุ๊ปังแบบนี้ทุกคนเลยนะ แฟนๆ เอฟ ซี ก็ส่งกำลังใจเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเม้นทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่องและทุกการช้อปปิ้ง ขอบคุณครับ ไทยแลนด์ก็มาดีครับ ครับ